กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผมอยู่ในช่วงวันละเรื่องวันละเพลงครับผมแน่นอนครับคุณจะได้รับฟังเพลงเพราะๆจากเวทีคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่ 11 ชีพจรลงเท้าครับขับร้องโดยน้องๆจากศิลปินเพลงเอกมั่งน้องๆศิลปินรับเชิญมั่งมากมายครับ
ไปพบกับสองท่านนี้เลยครับครูไก่ดรสุรัตน์จงดานแล้วก็พี่อาร์มกรกัน
สวัสดีคร
สวัสดีครับคั
สวัสดีครับ
บพี่
รู
สวัสดีครับสวัสดี
แป้นพี่เท่งครับ
สวัสดี
ครับ
ครูไก่
ครับน้อง
สวัสดีน้อง
ครับสวัสดี
อาร์ม
อาร์ม
ครับ
วันนี้เอาเพลงอะไรมา
วันนี้ครับเป็นอีกเพลงที่มีเสน่ห์มากเลย
ครับ
นะฮะชื่อเพลงว่าตะลุงเข้ากรุงครับ
โอ
ผู้ที่ขับร้องไว้คุ้นเคยกันดีท่านมากความสามารถมากๆนะครับหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์
้
ซึ่งคำร้องทำนองเพลงนี้นะครับประพันธ์โดยคุณสมศักดิ์เทพานนท์ครับเพลงนี้ตะลุงเข้ากรุงครูสมศักดิ์เนี่ยได้ดัดแปลงทำนองมาจากเพลงนครศรีธรรมราชขึ้นชื่อว่าเพลงตะลุงนะฮะก็ดัดแปลงมาจากทางใต้นะจากเพลงนครศรีธรรมราชของครูบุญยงเกตคงนั่นเองครับจริงๆแล้วเป็นเพลงที่น่ารักมากครูไก่น่าจะทราบดีนะฮะเนื้อหาก็สนุกสนานก็มีเรื่องราวของการสั่งเสียเมีย
อืม
ว่าจะไปแล้วนะจะเข้ากรุงแล้วนะฮะในความหมายลักษณะนี้ก็จะมีการแบบสั่งเสียเมียตั้งแต่ตอนรุ่งเช้า
ครับ อืม
เรียกได้ว่าจูจีกับเมียเนี่ยจนเสียบ่ายเลยจนสุดท้ายไหว้วอนขอเมียเสียพระจันทร์จ้าคือทั้งวันเนี่ย สรุปแล้วสั่งเสียตั้งแต่เช้าจนถึงกลางคืนไม่ได้เข้ากรุงนะครับ
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
โมได้สั่งเสียกัน
ถูกต้องเป็นเสน่ห์น่ารักน่ารักของเพลงเพลงนี้
ครับ นักร้องเนี่ยเมื่อกี้ผมสะดุดนิดนึง หม่อมถนัดศรีครับเอ๊ะปกตินี่ท่านชิมอาหารไม่ใช่เหรอครับ
<laughs> นี่ต้องตอบน้องไปหน่อยว่าท่านเป็น
ไม่อยากจะแปลคือ
<laughs> ท่าน
เด็ก
ยุคใหม่
ยุคใหม่
ยุคใหม่ไง
ยุคใหม่
มาเจออีกทีก็ท่านที่มาหาแล้ว
ใช
ใช่
ใช่แต่ค่วามจริงท่านเป็นนักร้อง
เหรอ
นักร้องมาก่อนเป็นนักแสดงมาก่อนครับใช่ครับเพลงหลายเพลงเลยเพลง
เอาเหรอครับ
สีชังยามชายามรัก
สีชัง ยามรัก
โอ้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ก่อนที่จะมาเป็นแบบนักชิมนี่คือเป็นนักร้อ่งนักแสดงมาก่อน
ใช นะ ใช่ครับผม
แล้วตะลุงเนี่ยฮะ มาจากคำว่าอะไรครับ
เป็นทำนองมาจากการแสดงหนังตะลุงศิลปะการแสดงประจำท้องถิ่นภาคใต้หนังตะลุงอ่ะ
หนังตะลุงที่เชิดกันเนี่ยนะ
ใช่ที่เชิดกันนั่นแหละมันจะเป็นก็คือหนังตะลุงเนี่ยเอาภาษาหน่อยถ้าภาษาสันสกฤตเขาเรียกว่าฉายานาฏกะชาโดพับเพชร
อ๋อ ก็เกี่ยวกับเงาชาโดก็เงา
ก็คือ เงาพับเพชรคือหุ่น
พับเพชร
ครับ
ถ้าเป็นภาษาสันสกฤตเขาเรียกว่าฉายานาฏกะ
อ๋อ
ฉายาแปลว่าเงา
ก็
นาฏกะ
อ๋อ
ฉาย
แปลว่าการละคร
อ๋อ
ก็คือภายหลังการแสดงอย่างเงี้ยฉายานาฏกะเนี่ยมันจะเล่าเรื่องราวต่างๆมาจากอินเดียใช่ไหม
ครับ
ของจีนก็มีหนังตะลุงจีนด้วย
ครับ
แล้วก็ทางภาคใต้มีหมดเลยอินโดก็มี
ครับ
นะครับเป็นการเล่นเงาเนี่ยบ้านเราก็เรียกว่าหนังตะลุงก็คือการแกะสลักตัวหนังขนาดเล็กบางทีเขาเรียกว่าหนังเล็ก
อืม
นะครับแล้วก็จะมีนายหนังนายหนังนี่มีคนเดียวนะสำหรับเป็นคนร้องคนพากย์คนเจรจาทั้งนั้น ถ้าภาษาชวาก็จะเรียกว่าดาหลัง
อ๋อ
ละครในเรียกดาหลัง
คือนักพากย์คนเดียวพากย์ทั้งเรื่อง
ในหนังตะลุงเนี่ยนักพากย์คนเดียวพากย์ทั้งเรื่องเป็นตัวผู้หญิงผู้ชาย
พระเอกเป็นตัวโกงเป็นหมด
เป็นตัวโกงเป็นหมดเขาเรียกว่านายหนัง
โอ้
นายหนัง
ต้องเก่งมาก
นายหนังต้องเก่งเนี่ยก็เป็นหนังตะลุงแล้วก็จะมีทำนองเวลาเล่นหนังตะลุงก็จะมีดนตรีประกอบว่าอ๋อ หรือซี่ลงมาเนี่ยก็จะมีดนตรีประกอบแล้วต้องนอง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 ดนตรีทางภาคใต้ก็จะมีทับมีโทนมีปี่
อ๋อ
ครับ
ครับ
ต่อมามีซอมีฉิ่งมีฉาบปัจจุบันเนี่ยเขาก็เริ่มเอากีตาร์
อ๋อมาประยุกต์
เอาดนตรีสมัยใหม่เข้ามาประยุกต์แล้ว
ดนตรีสากลมา
ปัจจุบันเนี่ยหนังตะลุงเนี่ยยังนิยมเล่นอยู่ทางภาคใต้อยู่
ครับ
อืม
เนี่ยดูประจำในหนังนุ่งเดียวเนี่ย
สนุก
<laughs> เรื่อง
ใช่
นะครู
สนุกเรื่องสนุกและ
สนุกมาก
แล้ว
หนังตะลุงก็แพร่ไปทั่ว
ครับครูแล้วชื่อหนังตะลุงมาอยู่ในเพลงได้ไง
นะ เพราะเอาทำนองมาเอาทำนองติ้ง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 นองเนี่ยแล้วมาถูกพัฒนาครูล้วนควันธรรมเนี่ยประยุกต์เพลงเชิดหนังตะลุงทางใต้เข้ากับจังหวะเพลงสากล
อ๋อ อ๋อ ครับ
เรียกว่าจังหวะตะลุงเทมโป
อ๋อ
อืม
แต่แตบเนี่ยเราเรียกไอ้เต้นลีลาศว่า
อ๋อ
ลีลาศอ๋อจังหวัด
อ๋อ
จังหวะตะลุง
ตะลุง
อ๋อก็เอาชื่อตะลุงมา
อ๋อผมเคยเต้น
ใช่
เป็นชื่อเพลงว่าตะลุงเข้ากรุง่
ใช เพราะว่ามันจะมีบทว่าจะลาเมียเข้ามาเที่ยวเมืองกรุง
ครับ
เออ
ครูล้วนควันธรรมเนี่ยเป็นนักแต่งเพลงด้วยนะครับแล้วก็ได้นำเพลงจังหวะเนี่ยมาใช้กันแพร่หลายแล้วก็
ครับ
อืม
นิยมกันแพร่หลายแล้วก็สุนทราภรณ์ก็สร้างสรรค์บทเพลงจังหวะตะลุงไว้มากมาย
อา
ครับ
แล้วก็จังหวะตะลุงได้มีตั้งแต่ปี 2493 หรือประมาณ 73 ปีที่ผ่านมา
ครับ
แล้วก็เป็นที่นิยมนะครับแล้วก็คุณชายถนัดศรีสวัสดิวัฒน์เนี่ยคือนักร้องบันทึกเสียงจังหวะตะลุงไว้มากคนหนึ่งเหมือนกันจังหวะสนุกสนานนะ
อ๋อ
อืม
ครับผม
แล้วการแสดงโชว์ที่นำมานี่คือเป็นยังไงครับ
แสดงโชว์เนี่ยนะก็คือจำลองสถานการณ์ตามเพลงเวลาได้โจทย์เพลงโจทย์โชว์มาเนี่ยครูจะต้องฟังเพลงก่อน
อืม
ครับ
ดูเนื้อใช่ไหมครู
ดูเนื้อแล้วก็ตีความว่าเพลงนี้มันจะต้องมีการออดอ้อนกันนะมันก็ต้องมีตัวเมียมาด้วยหนึ่งตัว
ครับ
กับตัวผัวล่ะ
อืม
ตัวผัวต้องเป็นนักร้อง
ครับ
น้องแบงค์เพลงนี้เขาประกวดตอนเพลงเอก
ครับ อา
เข้ารอบตอนเพลงเอกนะพอเราตีความบางเพลงอ่ะมันจะไม่มีตัวผู้หญิงนะมันก็จะเต้นประกอบทำอะไรแต่ตัวเนี้ยเมื่อมีมันบอกว่าจะต้องลาเมียมันก็เลยต้องมีนางเอกมาหนึ่งคน
ครับ อืม
อืม
แล้วก็ต้องมีตัวประกอบอะไรเงี้ยอีกนักแสดงของครูจะต้องเล่นเป็นนางเอกได้ด้วย
ครับ
อืม
ออดอ้อนตีบทได้ด้วยแล้วก็ต้องถอยหลังไปเป็น ตัวที่เต้นได้ด้วย
อืม
เออ
แล้วเข้ามาอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้
อ๋อ
อืม
ยนะครับก็เพื่อจะให้มันเกิด
แต่ แต่โชว์นี่ผมชอบครูคิดมากเลยอะคือแม้กระทั่งสร้างตัวละครมาแล้วนะ
ออดอ้อน
ครับ
แต่กลิ่นไออะกลิ่นไอของทุกคนที่ใส่อะเป็นชุดอะไรนะชุด
ชุดแบบมาลายูชุดใต้มาลา
มาลายู
อ๋อโอ้โฮสวย
ยู
เออ
มาก
คืออย่างนี้เพื่อจะหนึ่งเราต้องหนึ่งดูทำนองเพลงใช่ไหม
อืม
ครับ
เนื้อหา ต่อไปเราตีเรื่องคอสตูมทีเนี้ยพี่เท่ง
อืม
ว่าเอ๊ะอะไรจะสวยอลังการอะไรจะเข้ากับบรรยากาศ
ฮะ แล้วว่าชื่อเพลงตะลุงมันก็ต้องอยู่แถวใต้ไง
ใต้ แต่ว่าใต้เลยก็ต้องเอาบรรยากาศเสื้อผ้าอาภรณ์แบบทางใต้หน่อยๆก็คือคนไทยพุทธผสมมาลายู
อืม
อืม
โดยเฉพาะผ้าปาเต๊ะ
อืม
โดยเฉพาะคนมาลายูเขามีเลยว่าคำว่าคนมาลายูนะสร้างบ้านไม่เสร็จไม่เป็นไรแต่ว่าเวลาสร้างบ้านไม่เสร็จสร้างให้หลับให้นอนก็พอเพราะ
อืม
อืม
เพียงเห็นไหมบ้านคนมาลายูจะเป็นหลังเล็กๆใช่ไหมพื้นติดกับดินอย่างเงี้ยถ้าคนใต้มาลายูเนี่ยแต่
อ๋อ
ถ้าออกงานสังคมเครื่องแต่งกายเครื่องประดับต้องโดดเด่นผ้าต้องสวย
อ๋อ
<laughs> เขาจะคิดอย่างนี้ไม่น้อยหน้าใครแล้วก็ทางภาคใต้ของเราเนี่ยมันเป็นแหลมใช่ไหม
โอ้
ครับ
ครับ
แล้วมันติดต่อค้าขายเนี่ยมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ววัฒนธรรมต่างๆถ้าเราไปดูทางภาคใต้ทำไมทางภาคใต้ดนตรีทางมาลายูต้องมีไวโอลินต้องมีแบนโจต้องมีเต้นลองเงงต้องมีเต้นซัมเปงเพราะสมัยก่อนเขาแลกเปลี่ยนกับทางตะวันตกกับตะวันออกตั้งแต่เปอร์เซียยุโรปจนถึงพวกสเปนโปรตุเกสมาตั้งสถานีการค้าที่นั่น
อืม
อ๋อ
เลยถึงมีดนตรีที่เป็นดนตรีสากล
อ๋อมันก็เป็นวัฒนธรรมร่วมกันตรงนั้น
เป็นวัฒนธรรมร่วมผสมผสานยิ่งเราไป
มาผสม
ครับ
ลงรากลึกๆอ๋ออันนี้มาจากสเปนอันนี้มาจากโปรตุเกส
อืม
อันนี้มาจากจีน
อืม
ยะยาบ้าบานี่คือผสมระหว่างจีนมาลายูโปรตุเกส
อืม
วัฒนธรรมทางภาคใต้ของเราก็ปาเตะบาติกต่างๆเหล่านี้ก็เอา concept เครื่องแต่งกายมาสร้างสรรค์ให้ดูแบบมีอาริยะสวยงามเข้ากับวัฒนธรรมดั้งเดิม
เออแล้วคนที่ขับร้องน้องแบงค์นี่ก็
อืม
แล้ว
เป็นคนใต้
เป็นคนใต้เป็นคนกระบี่แล้วเขาทำสำเนียงใต้ได้
เอาแล้ว
โอ้โฮเหมาะมาก
และยังไม่พอ
ครับ
เวลาท่าเขาเนี่ย
อ๋อ
ต้องใช้ท่าผ่านบุญนี่ท่านี้
อ๋อ
จะสังเกตเห็นน้องเนี่ยท่าผ่านบุญในหนังตะลุงไอ้หนังโนมโนลา
ครับ
ครับ
พอผ่านบุญออกมาก็จะ
แล้วก็เข้าจังหวะเอออา
เนี่ย
เออท่าเขาใช่ๆ
หน้านี้ออกมาเราก็ต้องแบบต้องเอาท่านี้ให้มันน่ารัก
อืม
เออ
ทำได้ให้น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ครูไก่เข้าใจคิดน่ะ
นะ
ใช่เปล่า แบบ
โยงเห็นภาพ
detail เยอะมากเลยนะแต่
ใช่
ใช่
ทุกอย่างมันอยู่ในไปกับเพลงได้อ่ะแม่ อยากเห็นภาพกันไหม ถ้าใครยังไม่ได้ชมคอนเสิร์ตคุณพระช่วยนะฮะ ลองชมนะครับผมกับบทเพลงนี้ครับตะลุงเข้ากรุงขับร้องโดยน้องแบงค์เฉลิมรัตน์เชิญชมครับ
สั่งเสียเมียเสียจวนรุ่งจะรีบเข้ากรุงมุ่งไปซื้อทองสั่งเสียเมียเสียตะวันส่องจะรีบไปจองช่องตีตัวจูจี้กับเมียเสียจนบ่ายแม่มันวุ่นวายมันวุ่นวายไม่สบายทั้งตัว ตาก็มัวมืดหน้าเฝ้าชวนเมียเสียจนคำเมียก็เจ้ากรรมช่างทำเฉยชาวายวอนเมียเสียพระจันทร์จ้าจะพาแก้วต เที่ยวกรุงศรีสี่สาวเฝ้าเมียเสียจนสวงสั่นมาไปด้วยกันไปด้วยกันเที่ยวเมืองกรุงสักปี เออสิคงสุขีดีแน่ สั่งเสียเมียเสียจวนรุ่งจะรีบเข้ากรุงมุ่งไปซื้อทองสั่งเสียเมียเสียตะวันส่องจะรีบไปจองช่องตีตัวจูจีกับเมียเสียจนบ่ายแม่มันวุ่นวายมันวุ่นวายไม่สบายทั้งตัว สั่งเสียเมียเสียจวนรุ่งจะรีบเข้ากรุงมุ่งไปซื้อทองสั่งเสียเมียเสียตะวันส่องจะรีบไปจองช่องตีตัวจูจีกับเมียเสียจนบ่ายแม่มันวุ่นวายมันวุ่นวายไม่สบายทั้งตัว ตาก็มัวมืดหน้าเฝ้าชวนเมียเสียจนคำเมียก็เจ้ากรรมช่างทำเฉยชาไหว้วอนเมียเสียประจันจาจะพาแก้วตาเที่ยวกรุงศรีสี่สาวเฝ้าเมียเสียจนสวงสั่นมาไปด้วยกันไปด้วยกันเที่ยวเมืองกรุงสักปี สีคงสุขีดีแน่
โอ้โห จังหวะมันสนุกนะครับครู
สนุกคราวหน้าเจแปนต้องมา
นี่
ต้องยืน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 เต่งตุ้งปั๊บปั๊บเต่งเท่งตุ้งปั๊บปั๊บเต่ง้เท่งตุ้งปั๊บ
ถ้าพรานบุญนี่ โอ
นี่ดูแป๊บเดียวผมได้เลย
ปั๊บเต่งเท่ง ผ่านไหมผ่านไหม
ไม่ท่านี้เราได้นานแล้ว
ไม่ได้เน้นที่มือ
เน้นที่เอว
รวมๆแล้วเนี่ยมันเป็นบทเพลงสนุก
ครับ ใช
มัน่เห็นอารมณ์ผัวกับเมียหยอกล้อเล่นกัน ผัวก็ขออนุญาตจะไปเที่ยวเมืองกรุง
ครับ
สุดท้ายก็ไม่ได้ไป
นะ
มัวแต่ง้องอนกันอยู่นั่นแหละ
ครับผม
นะฮะวันนี้นะครับก็ได้รับความรู้นะครับแล้วก็แหมอิ่มอกอิ่มใจนะครับกับบทเพลงเพราะๆกับความรู้ดีๆนะครับจากทั้งสองท่านเลยนะครับขอขอบคุณนะครับ ครูไก่นะครับสุรัตน์จงดานะครับผมแล้วก็พี่อาร์มกรการขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ครับ
ครับ